ก๋วยเตี๋ยวหมูสับผงกะหรี่ สูตรโบราณนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ทำง่ายนะครับใช้ซอสอเนกประสงค์ในการช่วยนะครับ เพิ่มความรวดเร็วนะครับมาดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันนะครับ เริ่มต้นนะครับมีเส้นใหญ่นะครับ100 กรัมนะครับ น้ำเปล่านะครับ200 กรัม หมูสับนะครับ80 กรัมนะครับ หอมใหญ่นะครับ50 กรัมนะครับมะเขือเทศเต๋านะครับ50 กรัมนะครับผงกะหรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนเสริมแล้วก็ทำให้เมนูนี้โดดเด่นนะครับ5 กรัมนะครับจะหอมมากซอสอเนกประสงค์นะครับ50 กรัมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทุ่นให้การทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับน้ำตาลทรายนะครับ5 กรัม แป้งมันฮ่องกงนะครับ ขึ้นช่ายนะครับสำหรับโรยหน้านะครับกระเทียมสับนะครับ5 กรัม ซีอิ๊วดำนะครับสำหรับผัดเส้นนะครับประมาณเศษ1/2ช้อนชานะครับ 2.5 กรัมมาดูขั้นตอนการทำนะครับเริ่มต้นนะครับเป็นการผัดเส้นก่อนนะครับใส่น้ำมันนะครับ อันนี้ก็ลักษณะการผัดเส้นคล้ายๆเส้นผัดซีอิ๊วนะครับทั่วไป ใส่ซีอิ๊วดำตามลงไปนะครับกับเส้น พวกเมนูเส้นเนี่ยผมจะใช้ หลักๆส่วนใหญ่ปริมาณเส้น100 กรัมนะครับตัวสูตรเนี่ยพยายามทำให้นำไปใช้เผื่อสำหรับทำขายได้นะครับหรือว่า ทำใช้ในร้านอาหารหรือว่าในโรงแรมได้นะครับเป็นเมนูเสริมทำเป็นจัดโปรโมชั่นก็ได้ครับเมนูแปลกๆใหม่ๆนะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับสีดำ พอเวลาผัดก็จะส่งกลิ่นหอมเชียวครับตัวซีอิ๊วเนี่ยผัดไปสักพักไม่นานครับก็จะได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำกันต่อนะครับเริ่มต้นก็ใส่น้ำมันนะครับสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะผัดหมูก่อนนะครับหมูสับประมาณ5 กรัมนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับค่อยๆผัดไปสักเรื่อยๆครับให้หอมสักนิดนะครับหลังจากนั้นก็ใส่หมูสับตามลงไปครับผัดให้หอมเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูคลาสสิกสักนิดนึงนะครับ ถ้าคนทาน รุ่น 90 เนี่ยก็อาจจะเคยทานกันเป็นเมนูเมื่อก่อนตามโรงแรมตามเหลาอะไรก็จะมีเมนูนี้นำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับอร่อยมากครับส่วนโดยส่วนตัวผมก็ชอบทานนะครับมันแบบหอมผงกะหรี่ดีนะครับแล้วก็ได้เหมือนได้ทานราดหน้าเมื่อผัดหมูสุกได้ที่แล้วนะครับผมจะใส่ผงกะหรี่ตามลงไปนะครับสักนิดนึงนะครับ ประมาณ5 กรัมนะครับผัดให้หอม ผงกะหรี่นี่โหหอมมากครับผัดไปเรื่อยๆนะครับพอได้ที่แล้วก็ เติมน้ำซุปครับหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับปริมาณ200 กรัมนะครับ แล้วก็ทำการเร่งไฟนะครับให้เดือดระหว่างนี้ก็จะทำการปรุงรสชาตินะครับด้วยซอสอเนกประสงค์นะครับ50 กรัมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลตามลงไปนะครับประมาณ5 กรัมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่นะครับแล้วก็มะเขือเทศตามลงไปนะครับพร้อมกันตัวซอสก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนี่ยมันจะหอมไปด้วย ผงกะหรี่นะครับแล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานจากหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะครับก็ทานแล้วก็อร่อยดีนะครับรู้สึกสดชื่นรสชาติคลาสสิกคลาสสิกนะครับเคี่ยวสักนิดหนึ่งนะครับให้ตัวมะเขือเทศสุกแล้วก็ตัวหอมใหญ่ใสสักนิดหนึ่งนะครับระหว่างนี้เราก็อาจจะเตรียมพวกแป้งมันฮ่องกงนะครับหรือว่า ถ้าไม่มีเนี่ยสามารถใช้ แป้งมันนะครับ ผสมกับตัวแป้งข้าวโพดนะครับในอัตราส่วน1 ต่อ 1 ได้นะครับแล้วก็ผสมน้ำ ความข้นเหนียวตามต้องการนะครับผัดไปสักครู่นะครับดูแล้วว่าผักสุกและหมูสุกเรียบร้อย สีสันหน้าตาใสและก็ทำการใส่ตัวแป้งนะครับลงไปได้นะครับคล้ายๆราดหน้าเลยครับ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับดูความข้นหนืดแล้วก็ดูความใสนะครับของน้ำราดหน้านะครับ ก็คือไม่ต้องข้นมากแล้วก็ไม่ต้องเหนียวมากเกินไปนะครับประมาณนี้ก็สวยงามเลยครับสีสันก็สวยงามสีเหลืองทองแล้วก็หอมผงกะหรี่มากเลยนะครับเรียบร้อยครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะนำไปราดเส้นแล้วก็โรยหน้าด้วยขึ้นช่ายนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับผมก็มาจัดจานนะครับรองด้วยผักกาดหอมแล้วก็ตัวเส้นใหญ่นะครับที่ผัดไว้นะครับสวยงามน่าทานนะครับตัว ซอสเนี่ย จะทานคู่กับตัวผักกาดหอมเนี่ยหอมมากเลยนะครับเดี๋ยวผมราดซอสให้ดูนะครับที่ทำเสร็จแล้วเหนียวข้นเนี่ยปริมาณสวยงามมากนะครับ ถ้าชอบเข้มข้นอยากจะเพิ่มผงกะหรี่จากสูตรเพิ่มเติมสามารถทำได้นะครับชิมแล้วแบบอยากได้ผงกะหรี่เยอะๆก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้เป็นสูตรแบบสามารถนำไปประยุกต์ขายได้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถโรยด้วยขึ้นช่ายนะครับ ให้หอมๆสักนิดหนึ่งนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับสูตรคลาสสิกนะครับมีผงกะหรี่เป็นส่วนประกอบเป็นพระเอกนะครับของจานนี้สวยงามน่าทานมากครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ